ทำตัวดีต่อรักระยะไกลนั่นเอง ดาราหนุ่มดังที่เผยทางรักทางไกลที่มีไร้ปัญหาแต่ทำตัวดีและไม่ฟอลไลค์ที่ใครเยอะนั่นเอง อีกหนึ่งคู่รักที่รักมากๆค่ะในระหว่างรัชชีรากับโนนีคองนั่นเองแม้ว่าหวานใจเกาหลีแต่เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อไม่นานนี้ เพราะว่าจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกันออกพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลครั้งรักนี้ก็เป็นทางรักทางไกลแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใด โดยล่าสุดหนุ่มทรีนั้นก็ได้เปิดใจบอกว่ารักทางไกลของคู่ตุลที่ไม่ต้องมีอะไรให้น่าเป็นห่วงเลยนะคะ แฟนสาวก็เป็นคนสบายไม่อยากชอบเที่ยวหรือไปไหนนั่นเองวันหยุดก็อยู่บ้านอ่านหนังสือ แต่นอกจากนี้ก็เผยตัวตนก็ทำงานเจอแต่ผู้หญิงสวยๆทุกวัน แต่แฟนสาวก็ยังหึงบ้างไหม ตนเองทำตัวดีไม่ได้ไปอันฟอลโล่ใครในไอจีก็ไม่ได้ไปกดใครหรือว่าคอมเมนต์ใครเยอะ